สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการทำบอทตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ไม่ว่าจะมีคนคอมเมนต์ก็ดี หรือว่ามีคนทักมาในแชทส่วนตัวก็ดีบน Facebook นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็จะครอบคลุมถึง Facebook แล้วก็ Line นะครับก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้ามาที่ Business Suite นะครับผม Business Suite เนี่ยก็คือเป็นหลังบ้านคล้ายๆหลังบ้านศูนย์ควบคุมของ Facebook เนาะครับ ถ้าเกิดใครที่มีเพจอยู่แล้วน่าจะคุ้นเคยกับสิ่งนี้นะครับ ต่อมาเรามาที่ Inbox นะครับผม แล้วก็เราไปที่ข้างบนนะครับ ด้านบนเนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็น Automation นะครับผม จะมีคล้ายๆกับ available แล้วก็ที่เป็นกราฟใช่ไหมครับ แล้วก็ที่เป็นวงกลมวงกลมตรงนี้นะครับผมที่เขียนว่า Automation เรากดเข้าไปนะครับผม พอกดเข้าไปที่ Automation แล้วนะครับผมก็จะมาที่หน้านี้นะครับ ซึ่งการที่เราจะตั้งข้อความอัตโนมัติกับเนี่ยมันก็จะมีหลาย ๆ แบบเลยนะครับผม วิธีตั้งก็ง่าย ๆ นะครับ ตรงข้างบนจะมี create automation พอกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกนะครับว่าจะเอาแบบไหนนะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับผมก็จะชอบเลือก comment to message นะครับ comment to message เนี่ยก็คือเวลาลูกค้าเขาเขียนคำที่เป็นคำ keyword ที่เราตั้งใจตั้งไว้นะครับ ก็จะมีข้อความอัตโนมัติส่งไปให้เขาที่ Inbox นะครับผม เราก็จะสามารถตั้งได้นะครับว่าสอบถามข้อมูลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผม แล้วก็ตรงนี้ก็จะสามารถใส่ keyword ได้นะครับ อย่างเช่นสนใจขอข้อมูล ก็เป็นต้นเนาะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมจะทำเป็นแบบทดลองให้ดูนะครับ ก็จะพิมพ์ว่าทดลองนะครับผม ทดลอง ทีนี้ private message นะครับ เราก็จะเขียนว่าข้อความนี้สำหรับทดลองระบบนะครับผม ด้านล่างก็เขียนว่า ส่งข้อความไปแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากที่เราตั้งทุกอย่างตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะ save change นะครับผม โอเค ต่อมานะครับ เรามาลองทดลองกันดูนะครับ สมมติว่าเป็นวิดีโอนี้ผมเขียนว่าทดลอง พิมพ์ว่าทดลอง รอให้มันพิมพ์เห็นไหมครับ พอพิมพ์เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ก็มีข้อความส่งมาแล้วนะครับ ข้อมูลความนี้สำหรับการทดลอง ซึ่งเป็นสิ่งที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับผมrefresh มาเห็นไหมครับ ส่งข้อความไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ผลที่จะออกมานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็จะสามารถทำในกรณีที่เราจะแจกข้อมูลเพิ่ม หรือว่าอะไรอย่างนี้เพื่อเพิ่มให้เขามาคอมเมนต์ด้านล่าง ก็จะมีข้อความตอบกลับไปอัตโนมัติ แล้วก็เราไม่ต้องตอบมือเองนะครับ ก็จะประหยัดเวลาเราไปนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่ต้องการอันนี้เราอยากปิดทำยังไง ก็กลับมาที่ Automation นะครับผม แล้วก็มาที่เห็นไหม Comment to Message ทดลองนะครับผมตรงนี้เราก็จะสามารถ Edit แล้วก็ตรงข้างบนมันจะมี on เราก็สามารถปิดได้นะครับผม หรือว่า Delete automation ที่อยู่ด้านล่างก็ได้นะครับ ถ้าเรา Delete เนี่ยมันก็จะหายไปนะครับไหม Delete successful แล้วก็ refresh มันก็จะหายไปแล้วนะครับผม และอันนี้ก็คือสำหรับการทำข้อความอัตโนมัตินะครับ ถ้ากดชอบวิดีโอผมอย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ